สวัสดีครับผมพบกับช่างเอกจูนเนอร์ระยองกันนะครับผมวันนี้เราก็จะมารีวิว Navara เอ็น พี สามร้อย เป็นตอนเดียวเป็นรถคอกนะครับผม ตอนนี้เราก็ได้ใส่เทอร์โบเสร็จเรียบร้อยครับผมเปลี่ยนปั๊มคลัตช์คลัตช์เรียบร้อย เสียงหวานๆเราก็จะมารีวิว test กันให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้าง กับเสียงหวานๆของเทอร์โบมีอะไรกันบ้างโชว์นี่ก็จะเป็นจุด จุดตรงนี้ก็จะไม่มีบ้านคนนะครับผมปึ๊บเราก็จะมาดูกันว่าในห้องเครื่องเรามีอะไรกันบ้างครับผม ไปชมกันนะอ่าคลิปของเราก็จะเป็นงานแบบสดๆเลยนะครับ เราก็จะมาดูกันก่อนนะ ตัวนี้ก็จะเป็น Navara บี สามร้อย รถคอกนะครับผม สไตล์คันนี้อ่าข้างหลังเป็นถุงลมนะครับลำนี้สวยๆ เป็นคอกสแตนเลสนี่ความสวยของรถคอกคันนี้ก็เหลือ ไอ ดี สร้างนะครับ สวยๆ ยังไม่ได้มี ก็เทอร์โบที่เราใส่ก็จะเป็นเทอร์โบ เอฟ ห้าสิบห้า นะครับผม เป็นตัว Boost Flex นะครับผม ป้ายแดง ตัวนี้ เสียงเราๆซิ่งๆ นะครับ รั่นรั่นเดี๋ยวเราจะมาโชว์กันเราไปดูลั่นๆกันเป็นยังไง ภายในเป็นวัดบูธส่วนรอบ ห้าพัน กว่า ตัวนี้เดี๋ยวเราจะไปเทสกันลั่นๆเบิ้ลตัดสับระเบิดไปไปชมกัน โอ้โห นี่รถคอกเหรอครับแหม บอกแล้วไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาครับ รถคอก ใครว่าหมู ระวังนะครับ ระวังเถอะ ไป ปึ๊บ เดี๋ยวเรากลับรถกัน เดี๋ยวผมหามุมตั้งกล้องให้นะครับ นี่เลย โอ้โห ลั่นรั่นครับผม โอเคครับผม ยังไงฝากกันด้วยนะครับผมชาว Navara เอ็น พี สามร้อย ครับผม สวัสดีครับ